ครับ วันนี้เป็นวันปัจฉิมนิเทศนะครับ ผู้ที่เรียนจบหลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และก็มัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ก็คือม.3 และม.6 นะครับ จะทำการปัจฉิมนิเทศในวันนี้นะครับ ของโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดดารารามนะครับ ตำบลนาคำ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ นี่คือถ่ายบรรยากาศในการเตรียมสถานที่นะครับ ปัจฉิมนิเทศนะครับ ในวันนี้นะครับ นี่ก็คือ รูปนะครับ ผู้ก่อตั้งโรงเรียนนะครับ ผู้ก่อตั้งโรงเรียนนะครับ พระอาจารย์คำลนหรือว่าพระครูพิพัฒน์ ธรรมวาทีนะครับ บรรยากาศนะครับ ในการ เตรียมสถานที่นะครับ ปัจฉิมนิเทศนะครับ
ถือว่าล่ะ ถือว่า
นะครับ นี่คือ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
จบแล้ว 2563 นะครับ
หกเจ็ดแปดเก้าสองทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ฉากหลังเป็นสังกะสีนะครับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ two two
ดูนะครับป้ายตรงนี้นะครับ
two two
การเตรียม
two
ไว้ถ่ายรูปนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ two
เป็นซุ้ม
two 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นิมนต์สามเณรทุกรูปนะครับนิมนต์สามเณรทุกรูป
ซุ้มถ่ายรูปครับ
ที่อยู่ในวัดอารามแห่งนี้
จันทรงค์ เข้าบุหันซ่องบุครับ ผมซ่องบุ
ขอนิมนต์สามเณรทุกรูปที่อยู่ในวัดอาราม
โอ้ โอเคนะครับ
มาร่วมกันทำกิจกรรมนะครับในวันนี้ รองเท้าจอดไว้ข้างหลังเลยนะครับรองเท้า กิจกรรมวันนี้จะเป็นนิเทศ
มานะครับดูซุ้มนะครับ
โรงเรียนวัดปริยัติธรรมวัดอาราม
ซุ้มนะครับ
สำหรับผู้ที่จบ
ซุ้มไว้ถ่ายรูปนะครับ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3วันนี้ ก็และก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6
นี่คือหลวงพ่อดารารามนะครับ
ตัวหลังเบิ้งเก้าอี้ดูมีอี้อยู่ ลองเบิ้งเก้าอี้ดูเก้าอี้อยู่ไหนถ้ามีเก้าอี้ก็เอามาด้วย
เตรียมสถานที่นะครับตอนนี้ครับ
นิมนต์ทั้งเป็นโยมทั้งเป็นพระนะครับนิมนต์ให้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้ทำการประกอบพิธีการในการซักซ้อม ไป สำหรับน้องเนนนั่งข้างหลังเด้อน้องเนนเดี๋ยวพระอาจารย์จัดให้ น้องเนนไปหาเก้าอี้มาก่อน
น้ำแดง น้ำเขียว น้ำเตือนน้ำเหลือง
ให้แต่งกายให้เรียบร้อยในปัจจุบัน แต่งกายให้เรียบร้อย
สี บ่สีส้มบ่ คือสีน้ำเงินเลยสะ
ห่มผ้ากับห่มมาเลย
น้ำน้ำเงินก็มีบ่นี่
เมษาไป หาเก้าอี้มาอีกดูไปสาหาเก้าอี้มา
ครับ
ไปสาหาเก้าอี้มาเบิ่งดูเก้าอี้ จะนั้นให้เวลาในการแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ สบงให้เหมือนกันสีเดียวกันนะครับ ให้เหมือนกันสีเดียวกันในการซักซ้อม ในการปฏิบัติ ใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลารองเท้าจอดไว้ข้างหลังนะครับ เรียงให้เรียบร้อย เรียงให้เรียบร้อยในการประกอบพิธีการวันนี้
สำเนียงที่จบม.3 แล้วก็ม.6 ปีนี้นะครับ จะทำการปัจฉิมนิเทศนะครับ เตรียมสถานที่แล้วนะครับ นี่คือโต๊ะสามเณรที่จบม.3 และม.6 นั่งนะครับ รับวุฒิม.3 ม.6 ในปีนี้นะครับ กำลังเตรียมนะครับสถานที่นะครับ